เอาถอนจอถอน
เอาเลยบ่
เออ
ฝั่งไหนเปลี่ยนฝั่งเอาฝั่งเจ้ายุหันเดี๋ยวไม่
เอาแบบไหนก็
เอา
เอาที่สบายใจ
ที่เธอสบายใจมาเรามาดูครับผมรถคันนี้นะครับผมเนี่ยเป็นรถ อะไร เป็นรถอะไร
เวฟ 110i
เวฟ 110i นะผมคันนี้นี่มาลองมาดู คันนี้ สตาร์ทมือด้วยนะนี่ สตาร์ทมือ
สตาร์ทเท้าได้ไหมครับ
สตาร์ทเท้าก็สตาร์ทได้นะก็สตาร์ทได้ครับส่วนมากนะที่ผมเห็นนะถ้ามีสตาร์ทมือเนี่ยจะไม่ค่อยสตาร์ทเท้าเอาจริงๆนะ หลายคนเหมือนกันเนี่ยขนาดรถที่บ้านผมนะก็มีสตาร์ทเท้าเหมือนกันนะแทบจะเอาออกแล้วไม่ค่อยสตาร์ทก็สตาร์ทมือกันนะอันนี้เป็นเวฟ 110i นะผมคันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะพาแบบดูแบบ ยังไงดีอะ ไล่ไปเที่ยวจุดแล้วนะเที่ยวจุดแล้วข้าวไม่ต้องรีบร้อนอาจจะเสียงดังนิดนึงนะเพราะว่า วันนี้อยู่ไหน
โอ้
ข้างถนนแล้วไม่ใช่ถนนธรรมดาถนนใหญ่ด้วยทีนี้
ข้างถนนเนี่ย รถเพียบเลย
รถเยอะแล้วก็เลยเอามา
รถเยอะใช่ไหมเหลือเท่าไหร่ครับรถเยอะเนี่ย
รถเยอะ ไม่ใช่รถแบบนั้นรถแบบรถวิ่งนี่รถวิ่งไม่ใช่รถราคาโอ้ย
อ๋อ ราคาเราก็ยดรถเยอะเหมือนกัน
เราไม่แพงหรอกนะเราขายรถเราขายแพงบอกว่าคันนี้เขาเรียกว่ามาดูหน้าใหม่ดิเขาเรียกอะไรวะ
เรา
เขาเรียกอะไรดิจิตอลใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับไฟดิจิตอลโอ้โหสวยเลยคันนี้
หน้าใหม่ดิจิตอลนะผมนี่ ไฟขึ้นไฟติดนะครับผมนี่เห็นไหมเนี่ย
ปุ๊บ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 
นี่สวยไหม
สวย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 
สวยไหม สวยก็สวยนะผมสวยไหม สวยไหม
สวยครับ
สวยก็สวยนะผมมาเรามาแบบ ถาม
อ่ะมาว่ากัน
ยังไงถามตากล้องดีกว่าเนาะถามตากล้องก็ได้อ๋อถามว่าคันนี้มันสวยไหมถามจากสภาพอ๋อ
สวยสวยเลย
ก็สวยเนาะแต่ว่า
สวยเลย
ยังไงนะมันเป็นรถมือสองเนาะมันไม่ใช่รถมือหนึ่งมีน้องๆหลายคนไปพี่ทำไมรถมันตรงนี้มันเป็นรอยมันมีรอยมันเป็นรถมือสองเนาะมันไม่ใช่รถมือหนึ่งพี่ไฟขายรถมือสองมันก็ตามสภาพผมมีการใช้งานมีร่องรอยผมจะใหม่กิ๊กเหมือนกับรถมือหนึ่งไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ผมมาเรามาดูข้าวมาคุยกันไปด้วยเนาะเล่นมุกไปด้วยเฮฮาปาร์ตี้ไปด้วยนะผมยังไงก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่เห็น ตากล้องเอิร์ธนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีคนถ่ายคลิปให้เนาะ อาจจะไม่ได้เล่นด้วยกันนะแต่เล่นเป็นเบื้องหลังก็แล้วกันนะ
ใช่ อ่ะมาดูกันไหน
นี่ก็ใต้เบาะนะครับผมเราเปิดใต้เบาะกันนะครับ เดี๋ยวเขียนกุญแจเปิดยากยังไง เปิดแล้วเนี่ยปั๊บใต้เบาะผมก็จะมีแบตให้นะผมคันนี้มีแบตให้นะครับผมนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับผมคันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะ คันนี้บอกเลยว่าราคา ก็ซื้อมือหนึ่งได้อะ ยังไงอะเกือบ2 คันครึ่งอะ
ผม2 คันครึ่งอีกแล้ว
เกือบ2 คันครึ่งอีกแล้วนะครับน้องๆนะ
ไม่ชอบจริงๆไอ้2 คันครึ่งนี่ อีกครึ่งหนึ่งแช่ตู้เย็นไว้
แช่ตู้เย็นไว้ก่อน
<laughs> ไว้ทำกับข้าวทีหลัง
ใช่เอาแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะผมนะอันนี้ก็มีแต่งนะมีแต่งนิดหน่อยก็จะมีที่เห็นหลักๆ ก็จะเป็นท่อเนาะมีท่อมีโช้คอันนี้เขาเรียกโช้คอะไรก่อนเนี่ย รู้จักไหม ไม่รู้จัก
ใช่
แต่ปกติเขาเรียกโช้คแก๊สใช่ไหม
อ๋อเป็นของแก๊สใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามีแก๊สหรือไม่มีแก๊สนะถ้าเกิดมีก็เอาลองเอาไปทอดไข่ดูนะ ไม่ใช่วะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ นะผมนะก็มีลงล้อ
ลง ล้อ
แล้วก็เขาเรียกอะไรก่อนเนี่ย arm
อาร์ม
เปลี่ยนสปริง
อาร์มิเนียม
arm ใช่เป็นอลูมิเนียมด้วย
โอ้อาร์มเจาะด้วยสวยเลย
ใช่ครับผมนี่สวย arm แต่งนะผมนะนี่นะแต่คันนี้ถามแล้วคือซื้อไปเนี่ยไม่ต้องแต่งก็ได้เนาะ
โอ้โหขี่นี้สาวกรี๊ดแล้วเนี่ย
เอาไปขี่ได้เลยไม่รู้จะไปแต่งอะไรเนาะใช่ไหม
ใช่ ถ้าจะเพิ่มก็ผมว่าไม่น่าจะมีแล้วมั้งหล่อๆเลย
มันขับหล่อแล้วเนาะเนี่ยเนาะพร้อมขับเลยนะตรงไหนที่ไม่ชอบไม่สวยเอาไปทำเอา
หล่อแล้วหล่อแล้วดู
ได้เลยนะใช่ไหมเพราะว่าขายตามสภาพนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ตามสภาพนี้ ราคา บอกเร็วไปไหมเอาเลยไหม
อ่า
บอกเลยก็ได้ไหม ไม่ยังไม่บอก
เปิดเลยเหรอโอ้เก็บไว้ในใจก่อนเก็บไว้ในใจก่อนมาดูอีกสักนิดนึง
เอาเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจกัน โอเค เก็บไว้ในใจก่อนก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเดินดูก่อนอันนี้ก็ไปไหนก่อนไปซื้อแกงใช่ไหม
รถซื้อแกงนี่มีตะกร้าไปซื้อแกงด้วย
นี่ <laughs> มีตะกร้านะผมนะหลายคัน
โอ้โห
หลายคันมี FC ถามพี่ทำไมรถพี่ไฟไม่ค่อยมีตะกร้านะครับผมแต่คันนี้มีนะเนี่ยคันนี้มีตะกร้าคันไหนมีมาติดรถเราก็ให้ไปเลยนะเราไม่ได้ว่าเราจะถอดออกอะไรนะผมเราให้ไปเลยนะเข้าใจไหม
เราจะถอดไว้ใช้ทำไมล่ะ
ไม่รู้ว่ารถผมมันจะใช้ได้ไหม <laughs> เอาว่าจะเอาใส่รถตัวเองมันจะใส่ได้ไหม
<laughs> ใส่ไม่ได้แน่นอนตะกร้า
<laughs> อะไรก็ให้ไปนะคันไหนมีก็ให้คันไหนไม่มีก็ไม่ได้ให้เนาะอยากทำอะไรก็บางคนเนี่ยซื้อรถผมไปเนี่ยถอดออกหมดเลยนะ
อืม
ชุดหน้าชุดอะไรไม่รู้เขาเรียกอะไรของวัยรุ่นโครงไก่วะเขาเรียกวัยรุ่นโครงไก่ใช่ก็ตามลูกค้านะลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าทำอะไรก็ได้เนาะมันเป็นสื่อของลูกค้านะผมนะนี่ชุดหน้าก็เหมือนเดิมผมก็มี
โครงไก่โอ้โห โอ้โห
คันนี้เป็นจานแต่ง
ไอจานเจาะอย่างดีเลยอ่ะ
จานแต่ง ครับผมแล้วก็เขาเรียกอะไรก่อนเนี่ย
สวยน็อตทองอ่ะแล้วก็มีดุมชุบด้วย
น็อตทอง แล้วก็ ครับผมดูชุดครับผมมีสวยๆนะผมนี่สภาพ ถามว่าสวยซื้อไปแล้วก็ขับได้เลยนะ
อืม
ขับได้เลยนะไม่จำเป็นต้องแบบยังไงอ่ะไม่จำเป็นต้องไปแต่งแล้วนะ เปลี่ยนใหม่ก็ดิจิตอล
ถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มอีกนิดหน่อยอ่ะแล้วตามความชอบของลูกค้า
นี่นะตรงไหนไม่ดี ใช่บางคนเนี่ยหลาย มีหลายคันที่ผมไม่ได้ใส่ตัวนี้ไปคือเห็นไหมบางคันมาติดรถสีนี้ แล้วผมไปซื้ออีกสีนึงใส่อย่างเงี้ยบางทีลูกค้าเขาไม่ชอบอย่างงี้อันไหนที่ไม่ได้ให้ไปก็พอเก็บงานได้ลูกค้าเก็บเอาทำเอาเนาะ
อ่า ถ้าให้เราทำให้หมดราคามันก็จะดีดขึ้นไปอีก
ใช่มันก็จะเพิ่มขึ้น
แล้วถ้า ได้ไปแล้วลูกค้าไม่ชอบอ่ะโอ้ราคา
โอ้
มัน
ไม่ได้
งบมันบานปลายอ่ะครับ
ใช่แล้วมันเสียตังค์ฟรีด้วยเนาะ
ใช่
อย่างอันเนี้ยถ้าไปซื้อก็ประมาณแล้วแต่ร้านเนาะบางร้านก็70 80บางร้านก็
ประมาณนั้น
110อ่ะ เราซื้อสีหนึ่งไปดูว่าเอาลูกค้าชอบสีชมพูผมซื้อสีดำไปอ้าวลูกค้าไปถอดออกเสียดายตังค์ไหม
จะได้ดิ
เสียดายตังค์ไปเฉยๆเอา
เอาเหมือนเมื่อก่อนอ่ะที่ผมอ่ะไอ ขี่เวฟเหมือนกันอ่ะโอ้โหอะไหล่เต็มตู้เลยบางอันซื้อมาไม่ได้ใช้อ่ะ
ไม่ได้ใช้เสียดายไหม
เสียดายดิ
แล้วตอนนี้ไปไหน
ตอนนี้อ่ะโอ้โหหายไปหมดแล้ว
หายไปหมดแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหน
ไม่รู้ใครหยิบไปบ้างอ่ะ
ไม่รู้ใครหยิบไปบ้างนะเราก็พยายามขายตามสภาพให้ดีที่สุดเนาะอันไหนมีมาเราก็ให้ไปนะครับผมนะเดี๋ยวลองอะไรเมื่อกี้อยากให้สตาร์ทเท้าป่ะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเท้าดูนะ
ใช่ อืม อ่ะมาลองดูลองดู
อันนี้ผมเอกสารครบพร้อมโอนนะผมเห็นปะ
อื้อหือทีเดียวเลย
เดียวนะ ชอบไม่ดังมาก โอ้มันเข้าเกียร์ไว้
พอดีเลยนี่
ไฟติดหมดแล้วเนี่ยยังไม่ใช้ได้นะครับเพื่อนๆดูเห็นไหมไฟสูงไฟต่ำใช้ได้นะเห็นไหม ไฟเลี้ยวไฟอะไรใช้ได้ นะ
ไฟเกียร์ติดทุกเกียร์ไหมครับนี่
โอ้ไม่รู้ครับยังไม่ได้เหยียบไปเหยียบให้ดู โอเคติดทุกเกียร์
อ๋อติดทุกเกียร์สวยงามเลยครับโอ้โห
สวยไหม
สวยสวย
ครับผมคันนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่
เอาไปแล้ว กลับมาก่อน
โอ้นึกว่าจะไม่ทักซะแล้ว
<laughs>
<laughs> คันนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 17,900 บาท สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ไปผมหน้าจอ LED ให้ไปเลยเอกสารครบพร้อมโอน
โอ้โหปรบมือสิครับราคานี้โอ้โห
17,900 บาทใครช้าถือว่าพลาดแน่นอนผม
พลาดพลาดจริงๆไม่
ขายราคานี้
LED ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรก่อนเตือนไฟดิจิตอลนะใช่ไหม
อ๋อไม่ดิจิตอล
ดิจิตอล
<laughs> ขอโทษขอโทษ
ไฟติดทุกเกียร์เห็นไหม เป็นไงล่ะ แค่นี้ก็ ผอมแบนแล้วนะครับน้องๆใช่ไหมผอมแบนแล้ว
ใช่โหขับหล่อๆเลย
โอ้ยขับหล่อขับเป็นนี่สาวกรี๊ดเลยนะ
ใช่
สาวกรี๊ดเลย
เฉียวเขาใช่ไหม
นี่ตากล้องขัดมุกอีกแล้วโอ้กำลังว่าจะไปเหยียบเท้าสาวเนี่ย
โอ้โห
ยังไงครับผมก็ถ้ามีรถเข้ามาก็จะอัปเดตให้ FC ได้ดูเนาะก็มีเล่นตลกบ้างเนาะเล่นตลกบ้างไปซื้อรถรีวิวรถอะไรก็เฮฮาปาร์ตี้เนาะดูพี่ไฟ
คลายเครียดครับคลายเครียด
ครับผมคลายเครียดก็มีคลิปตลกคลิปอะไรหยอกล้อกันบ้างนะครับผมนะ
ครับแต่บางทีเราเล่นมันตลกเพราะมันไม่ตลกก็มีนะ
ยังไง ใช่มันก็เยอะอยู่นะบางทีเรายืนขำกันเฉยๆก็มีนะ ก็จะพยายามเนาะพยายามมาทำคลิปตลกให้ดูพยายามรวมทีมกันให้ได้มากที่สุดนะ
อ่า ครับ
บางทีคนนึงมีภารกิจบางคนไม่มีเนาะอาจจะไม่ค่อยได้รวมตัวกันบ่อยสักเท่าไหร่แต่พยายามนะจะพยายามรวมตัวกันนะเพื่อเล่นตลกสร้างสีสันให้เพื่อนๆได้ดูเนาะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
อ่า
Subscribe ผมด้วยนะคลิปหน้าจะพาดูเขาเรียกว่ารุ่นอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย